ต่อจากนี้ไปเป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำ จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เจริญธรรมสวัสดีค่ะ พบกับหนูน้ำชฎาพร ดมโสภกิจ กับการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ในวันที่ 5 มีนาคม 2558 ณ อาคาร กบส. พุทธสถานสาลีอโศก ได้มีการประชุมการศึกษาเพื่อจัดเตรียมค่ายนักเรียนสัมมาสิกขาสำหรับจัดเตรียมงานปลุกเสกและตลาดอาริยะ ซึ่งจะจัดที่หมู่บ้านชุมชนราชธานีอโศก โดยทางที่ประชุมการศึกษาได้มอบหมายให้ทางทีมงานภูผาฟ้าน้ำเป็นหลักในการจัดค่ายม.6 และค่ายยอส.หรือยุวชนอโศกสัมพันธ์ ซึ่งการทำงานก็ได้รับความร่วมมือจากฝ่ายการศึกษาของทุกพุทธสถานเป็นอย่างดี โดยแนวทางการจัดค่ายเป็นไปเพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาทางจิตวิญญาณในรูปแบบการฟื้นฟูวิถีชุมชนเข้มแข็ง ซึ่งจะจัดให้มีค่ายของนักเรียนม.6 ระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 มีนาคม และตามด้วยค่ายยอส.ระหว่างวันที่ 30 มีนาคม ถึง 3 เมษายน และให้มีการรับกรดของนักเรียนม.6 ที่จะจบในปีนี้ในวันที่ 4 เมษายน 2558
ต่อไปเป็นข่าวจากห้องเรียนหนึ่งภูผาฟ้าน้ำครับ
เมื่อวันพุธที่ 4 มีนาคม ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา เวลาประมาณ 14 นาฬิกา ไฟป่าได้ลุกไหม้และลุกลามมาถึงดอยแพงค่าในชุมชนภูผาฟ้าน้ำ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นผลให้กุฏิที่ตั้งอยู่ข้างลำธารของชุมชนภูผาฟ้าน้ำเกิดการลุกไหม้จนวอดไปทั้งหลัง ประกอบกับน้ำในลำธารก็ไหลน้อยกว่าเดิมมาก ซึ่งเป็นปกติในฤดูนี้จึงไม่มีน้ำเพียงพอที่จะดับไฟ ซึ่งลุกไหม้อย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีผู้บาดเจ็บจากไฟไหม้ในครั้งนี้ เพราะส่วนใหญ่ไปร่วมงานพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์ ณ พุทธสถานสาลีอโศก อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ ต่อมามีมติให้มีการรื้อกุฏิเนื่องจากในอดีตกุฏิหลังนี้เป็นกุฏิดิน ซึ่งเมื่อ 3-4 ปีก่อนได้ถูกใช้สอย แต่ณตอนนี้คล้ายกองดินมีแต่วัตถุเชื้อเพลิงปนอยู่เยอะ อาจารย์อนุตตโรจึงนำทำ5 ส ในครั้งนี้ด้วย หลังจากงานพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์ชาวชุมชนภูผาฟ้าน้ำได้เดินทางกลับมายังชุมชนทั้ง4ห้องเรียน ปรากฏว่าได้เจอกับอากาศที่ต่ำกว่ามาตรฐานที่เกิดจากการเผาไหม้ของไฟป่าและเผาสิ่งต่างๆของประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง โดยจังหวัดเชียงใหม่มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะทำให้หมอกควันปกคลุมไปทั่ว ชาวภูผาบางส่วนก็ได้รับผลจากหมอกควันด้วย บางคนหายใจไม่สะดวก แสบตา ซึ่งทางราชการก็ได้ออกมาตรฐานการควบคุมไม่ให้เกิดไฟป่าและการจุดไฟเผาสิ่งต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ หากพบเห็นก็จะดำเนินการอย่างเฉียบขาด
เป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เจริญธรรมสมดีค่ะ